เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น เบ้อเบ้อเบ้อโอเค
ถ้าไม่ส่งมา ให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป จะจำว่าเคยเป็นใคร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายคนอย่างฉัน Benjamin Fair.
สวัสดีครับ น้องเบนครับ
กระชับกระชับนะเวลาน้อยอ่ะ
น้องเบนครับ คุณเป็นคนที่มีความเฟลเป็นของตัวเองสูงมากเลยนะ ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็หลาย
ความอะไรนะ
ๆ คนก็ชอบเหมือนผม
แปลว่าอะไร
กากครับ
ฮะ ครูตกรุ่นนั้นแปลว่าอะไรเหรอ
คือเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมั่นใจมาก แล้วก็ เป็นคนอารมณ์ดีหน้าตาแบบว่า คุณขึ้นมาทุกคนก็รู้สึกดีกับคุณแล้วขณะคุณยืนนี่ก็ยังรู้สึกดีกับคุณเลยครับ คุณสุดยอดมากครับ
ครับผม
ค่ะเพิ่มเติมให้นะคะ คือทุกอย่างก็โอเคเลย แต่ว่าอยากให้มีสมาธิมากกว่านี้ขึ้นมามีสมาธิแล้วก็ทำหน้า หลับตาไปนิดนึง แต่ว่าก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะอาการเดิมอ่ะเบน จริงๆเรามั่นใจใช่ไหม แต่เวลาร้องมันเหมือนมันคุมไม่ค่อยได้ค่ะ มันตื่นเต้นเพราะมาจากอะไรอ่ะ
อ๋อแบบไม่ค่อยมั่นใจเรื่องเสียงครับ
เขาบอกเขาไม่มั่นใจในเสียง ไม่ชอบเสียงตัวเองเหรอ
ไม่คือแบบผมแบบ ไม่รู้ว่ามันเสียงแบบโอเคเปล่านะครับก็จะแบบคิดมากไปหน่อยแบบว่าเสียงนี้แบบแล้วบางครั้งก็แบบ
ก็รู้นี่คิดมาก
คีย์ไหนต้องเริ่มคีย์ไหนอะไรประมาณเนี้ยครับ
คีย์เนี่ยมันต้องจำเองตั้งแต่ตอนเรานั่งรออยู่แล้ว เตรียมไว้ก่อนเลยถ้านึกไม่ออกก็คงต้องหาเครื่องมือมาช่วยจนมันจำได้มันก็จำโน้ตแค่ตัวเดียวเองเริ่มไม่ถูกแล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเหมือนทุกคนเลย เริ่มแล้วก็ไปเลย ถ้ากังวลหรือคิดระหว่างทางก็รวนที่เหลือใช่ไหม รวนเรื่องปัจจุบันจะรวนเรื่องในอนาคต งั้นทำปัจจุบันถึงจะออกไม่ดีช่างมันต่อ มันจะได้ไม่ออกในหน้ามาก character เราชัดมากอยู่แล้วคือ แต่ ถ้าไม่พอใจตัวเองบ่อยขนาดนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับเราคือ หัด appreciate ตัวเองบ้าง เนอะส่วนที่เรามีอยู่จะได้ออกมาอีกมันจะได้แบบน่าดูน่าดูอีกทุกคนเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะเบน อย่าจิกกับตัวเองไอ้นี่ไอ้นู่นอะอะอะมันหงุดหงิดไปหมดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนดูเขาไม่ happy ด้วย เบื้องหลังไม่เป็นไรเบื้องหน้าไม่ได้ นะ ค่ะโชคดีเบนเลย
ให้พูดไหมครับ
ค่ะพูดค่ะพูด
อ๋อ
กระทับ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 
ก็ ที่มานี้ก็สนุกมากเลยนะครับมันมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นแบบทุกคนที่แบบคุยด้วยแบบไม่ยิงแบบทุกคนแบบน่ารักมากเลยแล้วถ้ามาเชียงใหม่ก็ถ้าอยากมาเที่ยวเชียงใหม่ก็โทรหาผมได้เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวครับไม่ต้องห่วง